สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Chicken BB Studio เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ command block เกี่ยวกับการสุ่มไอเทมนะครับ โดยใช้เงินกับสุ่มไอเทมโดยใช้ไอเทมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มอันแรกเลยนะครับ ผมจะใช้สอนสุ่มไอเทมแบบใช้เงินก่อนนะครับ ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ อันแรกนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรครับ แต่ใส่คำสั่งนี้ครับ scoreboard player test นะครับ คือมันจะ test ว่าเรามีเงินตามจำนวนไหม ผมจะตั้งไปแค่100 คือถ้าคุณมีเงินไม่ถึง100เนี่ย คุณก็จะสุ่มไม่ได้นะครับ อันที่2ตั้งตามผมเลยครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคำว่า test เป็น remove ครับ แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการให้มันหักครับ นี่ครับ อันแรกผม test ในตัวเราว่าต้องมีเงิน100ถึงจะสามารถสุ่มได้นะครับ แล้วก็อันที่2เป็นให้มันหักเงินเราไป100นะครับ โอเค อันที่3ตั้งเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ใส่หีบด้านบนครับ เราตั้งไว้โคนแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มายืนอยู่เราหลังเราใส่หีบด้านบนแล้ว แล้วก็มายืนอยู่หลังหีบครับ แล้วเราดูที่พิกัดครับ พิกัดของผมจะเป็น 43 5 แล้วก็ 14 นะครับ เราก็เอามาใส่ครับ อย่าลืมเว้นวรรคนะครับโอเคครับ แล้วก็พิกัดต่อไปนะครับสักครู่นะครับ โอเคครับ ตั้งตามผมเหมือนเดิมเลยครับ ตั้งแบบนี้ยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งนี้ครับ เสร็จแล้วคอมมานด์ต่อมาตั้งแบบเดิมเลยครับ แล้วก็ใส่คำสั่งนะครับ ให้มันส่งไอเทมไปที่ตัวเรา ยกเว้นกล่องนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ ต้องปรับแบบนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ปรับแบบนี้ มันจะส่งกล่องไปด้วย ต้องปรับแบบนี้นะครับ โอเค อันสุดท้ายก็ ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่คำสั่งนี้เข้าไปครับ เดี๋ยวจะมาลองกันนะครับว่าเราจะสุ่มได้ไหม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำ command นี้มานานแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาไอเทมที่เราต้องการจะสุ่มใส่ไปก่อน แล้วก็ ในอันนี้ครับ ในกล่องสุ่มเนี่ย ถ้าเราใส่ไม้ไป 64 อัน ตอนมันสุ่มมาบางครั้งมันจะได้ไม่เต็ม 64 นะครับ อาจจะได้มาสัก 20 อันอาจจะได้มาสัก 30 ประมาณนี้ครับ มันจะสุ่มมาให้เราอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ มาลองดูกันเลยว่าจะได้ไหม เดี๋ยวผมขอไปปิดแรงก่อน ตอนนี้มันขวางหน้าจอนะครับ โอเค หายแล้ว ผมสุ่มทีละ100นะครับ ที่ผมตั้งค่าไว้ ตอนนี้ไม่อยู่ 1,900 จะเหลือ 1,800 นะครับ อ๋อ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้ 64 พอมันสุ่มมา มันสุ่มมาไม่เต็มนะครับ ถ้าใครโชคดีก็คือจะได้เต็มเลย ตอนนี้ผมสุ่มมาได้แค่ 21 นะครับ คราวนี้ได้หมวกนะครับ เห็นไหมครับ เงินจะหายไปทีละ100ครับ ต่อไป คำสั่งแบบลบไอเทมนะครับ แบบใช้ไอเทมในการสุ่มนะครับ ผมจะใช้เป็น diamond แล้วกัน อย่างแรกนะครับ ให้เราตี scoreboard player test กับ scoreboard player remove ออก แบบนี้ครับ อันที่เหลือก็จะเป็นโคนนะครับ แล้วก็ใส่ก่อนโคนนะครับ ใส่ command block ก่อนโคนไปอันนึง diamond ผมไปไหน ผมจะเก็บ diamond ไว้ 4 แล้วกัน เราไม่ต้องใส่เราไม่ต้องปรับตรงนี้นะครับไม่ต้องปรับด้านข้างใส่แบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับเราจะใช้ไอเทมเป็นอะไรแล้วก็มาดูนะครับ อย่าลืมเว้นวรรคนะครับ พอใส่ ชื่อไอเทมที่เราต้องการจะนั่นเสร็จนะครับให้เรา ใส่ชนิดครับส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์นะครับชนิดแล้วก็ ด้านหลังนี่จะเป็นจำนวนที่เราต้องการใช้นะครับ ผมใส่1ก็คือสุ่มครั้งหนึ่งใช้เพชร1ถ้าผมใส่2สุ่ม2ครั้งเนี่ยจะใช้เพชร2แต่ผมแนะนำให้เป็น1นะครับเพราะว่า พอผมตั้งเป็น1เนี่ย มันสุ่มก็จะใช้เพชรแค่1แต่ถ้าผมตั้งเป็น2อ่ะมันใช้2ก็จริงครับแต่ถ้าเรามีเพชร1อันอ่ะ มันจะสุ่มได้ด้วย ก็คือตรงนี้ผมพยายามหาวิธีแก้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ ชื่อไอเทม แล้วก็ชนิดผมใส่เป็น0ส่วนใหญ่จะเป็น0เกือบหมดนะครับ ย้ำว่าเกือบหมดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยใส่เป็นจำนวน โอเคมาลองดูกัน ตอนนี้ผมมีอยู่4นะครับ อ้าว โอเคผมมีอยู่4นะครับ ปึ๊บ ละ3ปึ๊บเหลือ2นะครับ ปึ๊บเหลือ1โอเคจะได้ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ผมเหลือ1นะครับ เมื่อก่อนผมเคยทำอ่ะ ผมใส่2เนี่ยใช้ไดมอนด์2ลูกในการสุ่ม2เม็ดในการสุ่มนะครับแล้วตอนนี้ผมมีอยู่1ลูกนะครับไม่รู้ตอนนี้มันหายบั๊กหรือยัง พอกดสุ่มปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับลูกเดียวก็สุ่มได้ครับเม็ดเดียวก็สุ่มได้ อันนี้ผมเลยแนะนำให้เป็น1ดีกว่า แล้วก็ อ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วแหละสำหรับหลายๆคน แต่ผมจะมาทำ เพิ่มเติมครับลูกเล่นเพิ่มเติม อ่ะใส่คำสั่ง play sound ไปนะครับ แล้วเราก็กดสุ่มเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ จะมีเสียง level up มานะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากให้มีเอฟเฟกต์ด้วยล่ะ โอเค ผมจะสุ่มตรงนี้แล้วกัน ตรงที่ผมยืนเนี่ย 43 4 แล้วก็ 10 นะครับ ให้ใส่คำสั่งนี้ครับ แล้วก็ใส่พิกัดที่มันต้องการให้เอฟเฟกต์ไปนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ตรง 43 4 แล้วก็ 10 นะครับ ก็คือคำสั่งนี้จะให้เอฟเฟกต์ไปตรงที่ผมพิกัดที่ผมตั้งไว้ โอเค แล้วก็ตั้งค่าตามนี้เลย มาลองดูกันครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ อ่ะ ตรงนี้เนี่ย 43 40 เนี่ยคอยดูนะครับคอยดูที่พื้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งที่ใครอยากให้มัน ยังไงเดียถ้ามีสำหรับคนที่อยากให้มันมีเอฟเฟกต์เยอะกว่านี้ ผมใช้วิธีนี้ครับ คัดลอกพิกัดตรงนี้ครับ ที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ ลบออกไปให้หมดเลยครับ ก็จะกลายเป็นพิกัดอันนี้นะครับ กับอันนี้ครับที่เรายังไม่ได้ใส่ เราย้ายที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ มาใส่อันสุดท้ายครับ แบบนี้ครับ เราตั้งค่าแบบนี้ครับ ตั้งแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ อย่าลืมเรื่องพิกัดนะครับ แล้วอยากให้ไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ใส่พิกัดตรงนั้นครับ ส่วน2อันนี้ อันนี้เราเพิ่งลบไปเมื่อกี้ เราเพิ่งย้ายอันนี้ไปใส่ไว้อันสุดท้ายนะครับ แล้วอันนี้ยังโล่งอยู่ ให้เรามาจำพิกัดตรงนี้ครับ ของผมเป็น 43 4 แล้วก็ 20 นะครับ ให้เราใส่คอมมานด์นี้เข้าไปครับ แล้วก็ใส่พิกัดครับ ตั้งค่าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ใส่พิกัดแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ โอเค และอันนี้เราใส่ redstone torch นะครับ เอารู้สึกผมอันนี้ผมจะใส่ผิดนะครับ ต้องขยับไปอีก1บล็อกนะครับ อ่ะ ทำไมนะครับ โอเคห่าง2บล็อก นี่นะครับตั้งแบบนี้ครับ เสร็จแล้วใช้ อันนี้ครับ วางตรงนี้ ถ้าเราอยากให้ เลเวลที่มันเอฟเฟกต์เลเวลเนี่ยยิ่งเยอะแล้วก็กดไอ้นี่ครับให้มันห่างกัน ยิ่งห่างยิ่งเลเวลเยอะครับ เอฟเฟกต์เลเวลยิ่งโผล่มาเยอะโอเคผมตั้งไว้แค่นี้ก่อน ผมจะลองกดสุ่มนะครับ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้น อ๋อ อันสุดท้ายนะครับ โคนเนี่ยครับ ปรับตรงนี้เป็น20นะครับ อ้าวทำไมมันไม่ออก สักครู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันสุดท้ายนี่ปรับยังไง ใช่ครับ อันสุดท้ายปรับแบบนี้ครับ ทีแรกผมไปปรับผิดนะครับปรับเป็นอย่างนี้ต้องปรับเป็นอย่างนี้ครับ พอเรากดสุ่มนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ command block ที่ผมจะทำก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ command block ที่ผมจะสอนเป็นอันต่อไปนะครับจะเป็น commandblock ในการซื้อขายไอเทมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละอ่ะงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ